อะไรครับประมาณทำเวลาได้หลาย
ทีมงานบุญผลานะครับ
ขออนุญาตเด้อ ขอทีมงาน บุญผลาจงโชคดี
สาม สองหนึ่งไป
เอาเลยพ่อ
นี่นี่เล ย โอ้
ที่นี่เลย จังหวัดสุดท้ายพ่อก็สู่ด้วยท่านเด้อ
เต้านอก
เต้านะครับ
เต้านอก
จังหวัดสุดท้ายเต้า มากเลยสมัยเบิ่งกันไปหกนาทีก็คือกำกับ
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ
จังหวัดสุดท้ายนี่จึ๊บนะครับ
ยี่สิบหกสิบ
ดันนะครับดัน
โอ้มันก็ดันผักกันมาว่าเนาะ
ดันเลยนะครับดันเลยท่าน ดันดันดัน
โอ้ยควันดำปื้อเลยนะครับ
หาบคนมาคอยโค้ง
โอ้ยลำโต
กับหัวไฟกำลังเปิดนะครับ
เป็นรูปเห็นถนัดถนัดได้ท่านเด้อ
ครับผม
มากหน่อยโปรดติดตาม
หา บ่ตอบเลยนะ รับกระบอก
เอานะครับ
มีเกาะอยู่
ว่าดีแล้วก็แล้ว
เอานะครับ
ครับ ดี
เออท่านตัว
ผมกำลังเบิ่งต่ออยู่กับพี่มันต่อสวย
หางดีนะครับ
คอยยกคอยหมุนตีไปแล้วก็แค่ กับแบบที่ได้นะครับเวลา ที่ดัน คอยเคลื่อนคอยโยก
ณช่วงที่รอเวลานะครับเข้าเสพาไปเบิ่ง
ลดละดับเบาๆ
อ่าบั้งไฟอยู่บนฐานนะครับ
ครับตอนนี้กำลังได้ ร้อยห้าสิบได้เด้อ
ร้อยห้าสิบพันไปนะครับของ บุญผลานะครับ ตอนนี้กำลังเร่งกันขึ้นนะครับ
เบิ่งกันไปนะเบิ่งกันไป
ทีมงานอย่างน้อเลย
เบิ่งกันไปเบิ่งกันไป
เสียบิ๊ก
กับเวลาในตอนนี้สองร้อยผ่านไป ได้มากหน่อยทำได้เบิ่งนะ คอยเคลื่อนคอยยกตัวเบาๆ เบาดี
ขึ้นข้างนะครับ
ดีของเขา กับได้มากเลยสำได้เบิ้งนะครับตำแหน่งหางจะได้คุมควันอย่างนั้น ตอนนี้กำลังได้ สองร้อยห้าสิบนะครับ
ไฟทางพุ่นกับนี้นะครับ บ่หัวบ้านไหนนะครับ
เมฆดำ หางอยู่ข้างบน
สี่นะครับ
ตั้งตัวเขาเมฆดำ เบาดีเบาดี เบิ่งกันไปเรื่อยๆ
บ่เห็นนะครับพี่น้องครับ
เส้นควัน
โอ้เห็นแล้วครับหน่อยแห้งครับ
สามร้อยผ่านไป
เอาฮอด
เมื่อไร
ฮอดควันแล้วครับ
ฝ่าพาย่ำแรงเลยครับ มันระบอยากลงมา ฝ่าพาย่ำแรง ข่าวแรงมันละล้ม หลุดลอดจากสินควัน ไต่หางลงมา
กลางๆนะครับ
นำเงินโค้ง มันเป็นไปแล้วคุณแม่จ๋า
บังไม้นะครับบัง งาไม้นะครับ
ฟ้าผ่าตอนเย็น คอยเคลื่อนคอยลดระดับเบาๆ
ควันปุนๆนะครับ หมอน
เบาดีลงดี หกสิบพันมา เหนื่อย เบา ยังทำเวลา ตามลงมา จึ๊บ
รอคะแนนนะครับ
สามร้อยเจ็ดสิบห้า
สามร้อยเจ็ดสิบห้านะครับสำหรับทีมงานบุญผลานะครับสามเจ็ดห้านะครับ
โอ้ ย ไปได้
สำหรับคลิปนี้ก็
วนหยวดหยวดลงมา
ฝากไว้สำหรับนี้นะครับสวัสดีครับ
โอ้ย